มาแล้วเมื่อกี้วาฬเกยตื้นผู้หญิง เดี๋ยวเรามาฟังวาฬเกยตื้นผู้ชายกันบ้างครับ พร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา มันเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
ดูเนื้อได้ครับ
มันพยายามตามรักสามเชย แต่สุดท้ายต้องมา
ต้องมา
ตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมต้อง เสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันเป็นวาฬที่เคย กลืนน้ำตาย ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
โอเค ปรบมือครับ หล่อมาก นายหล่อมาก บอกเลยนะครับ เห็นไหม นี่แหละวิธีการนะ